เราก็ได้ว่า สิ่งที่เราจะหาเนี่ยสารตัวเนี้ยมีโมลเท่าไหร่มีโมล 0.15 โมลถูกไหมเพราะฉะนั้นได้ละก็มาเช็คว่ามาดูโจทย์อีกทีโจทย์บอกว่าสังกะสีเนี่ยหนัก 9.81 ถูกไหม ตั้งเลย สังกะสีเนี่ยมวลอะตอมเท่าไหร่เอ่ยสังกะสีมวลอะตอมคือ 65.4 ถูกไหม เพราะฉะนั้นได้แล้วว่าของเราเป็นเท่าไหร่เป็น 0.15 ถูกไหม พอมาคูณเลขก็จะได้เป็น 9.81 อย่างที่เราบอกไว้ถูกปะ เพราะฉะนั้นคำตอบเลยคือข้ออะไรข้อกอไก่นั่นเองคือมี1:2ถูกไหม มี1:2ก็จบเลยข้อนี้จริงๆไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่พอมี1:2ก็จบเลย แต่การเช็คมวลสังกะสีก็ถ้าเรามีเวลาก็มานั่งเช็คถูกไหม แต่ถ้าเราไม่มีเวลาก็ข้ามไปเลยเนาะข้ามไปเลยเสร็จแล้วข้อนี้ มาดูข้อสุดท้ายกันข้อท้ายว่าไงข้อท้ายบอกว่า ข้อใดเรียงลำดับความเป็นกรดจากมากไปน้อยได้อะไรได้ถูกต้องเนาะ ก็ให้สาร A มาสาร A เป็นยังไงเป็นไฮโดรคาร์บอนเนาะก็จะมีกิ่งเป็นคลอรีนถูกไหมไฮโดรคาร์บอนกิ่งมีคลอรีนแล้วก็มีอะไร นี่ COH คือหมู่คาร์บอกซิลิกถูกไหมหมู่คาร์บอกซิลิกมีสมบัติเป็นกรดแล้ว B ล่ะ B ก็จะเป็น ก็มี chain คาร์บอนถูกไหมก็จะ มีคลอไรด์เหมือนกันคลอรีนเหมือนกันก็จะมีเป็น ก็เป็นเหมือนกันอีกเป็นคาร์บอกซิลิกเหมือนกันอีกซึ่งมีสมบัติเป็นกรดเนาะ ข้อ C ล่ะ C จะไม่มี Cl ถูกไหม C จะไม่มี Cl แต่จะเป็นแขน ไม่ใช่แขนไม่มีแขน Cl แต่ก็มีหมู่เป็นคาร์บอกซิลิกเหมือนกัน ส่วน D ล่ะ D ก็ D เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นเบสเนาะ เป็นเบสอันนี้เป็นกรด ก็กอไก่เขาบอกว่าอะไรกอไก่บอกว่า A มากกว่า B มากกว่า C แล้วก็มากกว่า D ขอไข่คือ B มากกว่า A มากกว่า C แล้วก็มากกว่า D ขอควายล่ะขอควายบอกว่าเป็น C มากกว่า A มากกว่า B แล้วก็มากกว่า D งองูคือ A มากกว่า B มากกว่า D แล้วก็มากกว่า C เป็นไงเขาบอกว่าเรียงความเป็นกรดจากมากไปน้อยมาดูสาร A ก่อนสาร A CH3 B ล่ะ B เป็น เอ้ย C ล่ะ C เป็น CH3 CH2 CH2 COOH แล้ว D ล่ะ D เป็น D เป็นอะไร D เป็น CH2 NH2 เนาะ แล้วก็ CH2 CH2 แล้วก็เป็น COOH ก็ได้แล้วว่า A B C เป็นอย่างนี้ สังเกตว่าสิ่งที่เหมือนกันของ A B C และ D คืออะไร คือจะมีหมู่ คาร์บอกซิลิกเหมือนกัน ซึ่งมีสมบัติเป็นกรดเนาะ ซึ่งมีสมบัติเป็นกรดถูกไหม ก็จะมีหมู่คาร์บอกซิลิกเหมือนกันซึ่งสมบัติเป็นกรด ซึ่งเขาถามว่าเรียงจากกรดจากน้อยไปมากถูกไหมก็ดูว่าอันไหนเป็นกรดมากกรดน้อย ถามก่อนคิดว่า D เนี่ยกรดมากกรดน้อย D มันมีเบสอยู่ในตัว เบสมันจะหักล้างกับกรดถูกไหม เบสจะหักล้างกับกรด เพราะฉะนั้น D นี่แหละความเป็นกรดน้อยที่สุด ตั้งเลย D คือน้อยสุดเขาบอกว่าจากน้อยไปมากเนาะ จากน้อยไปมาก เอ้ยจากมากไปน้อย จากมากไปน้อย D น้อยสุดก็ตั้งอย่างนี้เลย ได้ D มาตัวนึงละ D น้อยสุดเพราะว่า D มีอะไร D มีเบสมาหักล้าง เพราะฉะนั้น D ก็น้อยสุดอยู่แล้ว B D มีเบสมาหักล้างถูกปะ แล้ว C ล่ะ C เนี่ยไม่มีอะไรเลย plain ๆเนาะมาดู A กับ B สังเกตเห็นว่า A กับ B จะมีแขนคลอรีนเหมือนกันแต่อยู่คนละตำแหน่ง ซึ่งแขนนี้มันช่วยอะไร แขนนี้มัน เป็นอย่างนี้ <coughs> มันจะเป็นอย่างนี้ กรดคืออะไรนิยามของกรด กรดคือตัวที่จ่ายโปรตอนถูกไหม เพราะฉะนั้นจ่ายโปรตอนคือจ่ายตัวนี้ จ่ายตัวนี้ออกไปก็เป็นสมบัติเป็นกรดถูกปะ Cl มันมีค่า EN สูง เพราะฉะนั้นมันจะดึงหมอกอิเล็กตรอน ฟังให้ดีนะ มันจะดึงหมอกอิเล็กตรอนจากตรงนี้ทำให้ อะไรทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยหลุดออกง่ายขึ้น เอาใหม่นะ Cl เป็นตัวที่มีค่า EN สูงทำให้มันดึงหมอกอิเล็กตรอนมาทางมันทำให้ไฮโดรเจนเนี่ยหลุดง่ายยิ่งขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามี Cl ก็จะมีอะไรมีความเป็นกรดมากขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นได้แล้วว่า C เนี่ยก็รองลงมาจาก D เนาะเพราะมันไม่มี Cl เพราะฉะนั้น C ก็ พอ D เสร็จก็ต้องเป็น C เนาะเพราะ C ไม่มี Cl ซึ่ง Cl เนี่ยมันทำให้อะไรทำให้ความเป็นกรดมากขึ้นเนื่องจากช่วยดึงหมอกอิเล็กตรอนทำให้ ไฮโดรเจนเนี่ยหลุดออกได้ขึ้นเพราะฉะนั้นจะมีสมบัติเป็นกรดที่แรงขึ้นนั่นเอง มาดู A กับ B ดูง่าย A เนี่ยมันอยู่ใกล้กว่าถูกไหมอยู่ใกล้ H มากกว่ามันก็จะดึงได้ดีกว่า ส่วน B เนี่ยมันอยู่ห่างออกมานิดนึงแต่ก็ยังพอดึงได้อะแต่ก็ดึงได้นิดหน่อยถูกไหม ถามก่อนสองตัวนี้ H บวกตัวไหนหลุดออกง่ายกว่าคำตอบคือ A หลุดง่ายกว่าเพราะว่ามี Cl เนี่ยอยู่ใกล้กว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้จะดึงแรง H ก็จะหลุดง่ายกว่าเพราะฉะนั้นหลุดง่ายกว่าความเป็นกรดก็ต้องสูงกว่าก็เป็น ได้ว่าเป็น A B C D นั่นเองความเป็นกรดจากมากไปน้อยตอบข้อกอไก่ เสร็จละ ข้ามนะข้อนี้วันนี้พอแค่นี้ครับ